สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ wrestory นะครับ กลับมาพบกับโดโมเช่นเคยครับ ที่จะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ วันนี้ครับเป็นเรื่องราวที่อาจจะเศร้าสักหน่อยก็คือการพูดถึงการจากไปของนักมวยปล้ำอดีตแชมป์โลก WWE อย่าง Bray Wyatt นะครับ ที่จากไปอย่างกระทันหันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่เรื่องราวของเขาให้ฟังกันว่าเรื่องราวนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เอาจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่คิดว่าจะต้องเจอกับข่าวเศร้าเนาะในวงการมวยปล้ำต่อเนื่องกันขนาดนี้ เพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเราก็เพิ่งเสียตำนานนักมวยปล้ำอย่างเทอร์รี่ฟังไปนะครับ นี่ผมก็มีคอนเทนต์มากมายเนาะใน Facebook เพื่อเตรียมที่จะพูดถึงเทอร์รี่ฟังบ้างแล้วแหละนะแต่ว่าก็คงจะไม่มีแรงอยากจะลงอะไรมากมายนักในวันนี้นะก็เลยมาอัดคลิปเอาไว้นะครับซึ่งก็เป็นการพูดถึงเบรด้วยนะครับเอาจริงเทอร์รี่ฟังเนี่ยคนจะจดจำในฐานะตำนาน hardcore ถูกไหมแต่ว่าที่ผมจะบอกก็คือว่าอีกอย่างหนึ่งที่คนจะลืมไม่ได้ก็คือความยอดเยี่ยมในระยะยาวของตำนานคนนี้นะครับ กว่า 50 ปีการเปลี่ยนแปลงตามยุคตามสมัยเนาะจนสุดท้ายคนจดจำในฐานะตำนาน hardcore นะฮะก็เสียใจสำหรับการจากไปของเทอร์รี่ฟังนะแต่ก็คิดว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้เกินการคาดการณ์เพราะว่าจริงเทอร์รี่ฟังก็ป่วยมาหลายปีแล้ว แล้วก็ไม่ได้อยู่บนหน้าสื่อเลย แต่เบรเนี่ยค่อนข้างที่จะตกใจพอสมควร เพราะว่าจริงๆเนี่ยเมื่อประมาณไม่กี่สัปดาห์ก่อนข่าวในช่วงเดือนนี้ด้วยซ้ำนะครับเขาบอกว่าเบรเนี่ยมีโอกาสที่จะใกล้กลับมาแล้ว แต่สุดท้ายมันไม่เกิดขึ้นจริงแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจ และเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่เราไม่ได้เห็นเบรใน WWE อีกแล้วเพราะเขาจากไปแล้ว แต่ทีนี้เรามารายงานถึงเรื่องราวข่าวสารกันดีกว่า ว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ คือเอาจริงเนี่ยผมก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เสียใจนะ ผมเชื่อว่าแฟนมวยปล้ำจำนวนมากเนี่ยนะครับ <coughs> รู้สึกเสียใจกับการที่เบรจากไป เอาจริงในรายงานประมาณสัก2สัปดาห์ก่อน มีรายงานจาก Fightful Select นะครับ ที่พูดถึงความใกล้เคียงที่จะกลับมาขึ้นปล้ำอีกครั้งหนึ่งของ Bray Wyatt นะครับ ในรายงานเนี่ยนะครับบอกว่ามันเป็นข่าวดีที่เบรเนี่ยกำลังจะกลับมาสู่สังเวียนของ WWE อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ โดยตามรายงานเนี่ยเปิดเผยว่าเบรเนี่ยใกล้แล้วที่จะถูกเคลียร์ให้ขึ้นปล้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งการที่เบรหายไปเนี่ยเกิดขึ้นจากอาการป่วยครับ ที่เขาบอกว่าป่วยขนาดที่อาจจะส่งผลถึงการเลิกปล้ำหรืออาจจะเสียชีวิตเลยก็ได้นะครับ ซึ่งผมอ่านโอเคอาจจะตกใจในตอนแรก แต่ถ้าคุณอ่านข่าวตรงนี้จบเนี่ยคุณจะรู้สึกตกใจน้อยลง เพราะว่าในรายงานก็บอกด้วยครับว่า แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นเนี่ยครับสุขภาพของ Bray Wyatt ณตอนที่รายงานข่าวมาเนี่ยคือ ดีขึ้นอย่างชัดเจน นะครับแต่ฝั่งของ WWE เนี่ยมีมาตรการป้องกันพิเศษเนาะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในระยะยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็เลยให้เวลาในการที่ให้เบรย์ recovery เพิ่มเติม นะครับเกี่ยวกับสุขภาพ เพราะฉะนั้นก็เหลือแค่รอเวลา คือตามรายงานเนี่ยบอกไว้ว่าอาจจะเป็นช่วงเดือนกันยาที่เบรย์อาจจะได้ไฟเขียวในการ comeback กลับมานะครับ อะไรประมาณนั้นอันนี้คือในข่าวในช่วงนั้นเนาะขณะที่คุณพ่อเนี่ยนะครับอย่าง นั้นของไมโรทันดาเนี่ย ก็มีการพูดถึงแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาแค่พยายามจะพูดถึง เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงข่าว ในเชิงลบหรือเปล่านะเพราะว่าเขาก็บอกไว้ว่าคุณสามารถอ่านได้ในอินเทอร์เน็ตพวกข่าวพวกนี้เนี่ยแต่ไม่ต้องไปเชื่อทั้งหมดหรอก เขาบอกเขามั่นใจมากยังไงเบรก็จะได้กลับมาที่ WWE อีกครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้คือที่เขาเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนะครับ นะ ก่อนที่ในวันนี้เนาะ ก็เป็นข่าวเศร้านะครับ จริงๆเนี่ยผมเห็นแรกสุดก็คือหน้าเพจ WTF นะของเราเนี่ยเพจใหญ่ นะที่ลงเอาไว้ แต่ก็แน่นอนว่าเป็นโค้ดจากข้อมูลของ Paul Levesque Triple H นะครับ เขาทวีตข้อความไว้ว่า ผมเพิ่งได้รับโทรศัพท์จาก Hall of Fame Mike Rotunda แจ้งข่าวให้ทราบถึงโศกนาฏกรรมในครอบครัวของเขาและครอบครัวของ WWE นะครับก็คือ Windham Rotunda หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ Bray Wyatt จากไปอย่างกระทันหัน เราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเขาและเราขอให้ทุกคนเนี่ยเคารพ ความเป็นส่วนตัวของครอบครัวของเขาด้วย นะครับประมาณนั้น นะ ก่อนที่จะมีสาเหตุของการเสียชีวิตเนาะ เพิ่มเติมมาอันนี้เป็นชอนรอสแซปที่เป็นผู้สื่อข่าวสายมวยปล้ำอยู่แล้วจากไฟฟูนะครับ จริงๆเขาก็บอกเอาไว้นะว่าได้รับอนุญาตแล้วนะครับ ในการเผยแพร่ข่าว เอาจริงเนี่ยในช่วงต้นปีเนี่ยนะครับเบรเนี่ยที่หายไปนะครับที่มีปัญหาหายไปเนี่ย เนื่องจากว่าได้รับโควิด และโควิดเนี่ยดันไปส่งผลถึงปัญหา เกี่ยวกับหัวใจของเขาที่มีอยู่แล้วให้มันหนักมากขึ้นคือนึกออกไหมคือโควิดจะเป็นโรคที่อาจจะไปเสริมแรงให้กับโรคบางอย่างที่อยู่ภายในตัวคุณได้ถ้าคุณมีโรคประจำตัวหรืออะไรแบบนี้นึกออกไหม ซึ่งนั่นแหละคือปัญหาที่ Bray Wyatt เจอ ก็คือเจอโควิดปั๊บใช่ไหมไอ้ปัญหาที่มีอยู่มันรุนแรงมากขึ้น ทำให้ก็เป็นอย่างที่เราพูดไว้ช่วงต้นคลิปเกี่ยวกับ ปัญหาที่เขามีอาการป่วยที่เขามีที่ ส่งผลถึงอาจจะต้องเลิกปล้ำหรืออาจจะเสียชีวิต แต่นั่นแหละอาการเนี่ยฟื้นฟูมาดีมาก แต่ แล้วก็ฟื้นฟูมาขณะที่อย่างที่เราบอกว่าเกือบจะได้กลับมาปล้ำอีกครั้งนึงแล้ว นะครับ แต่สุดท้ายเขาก็หัวใจวายแล้วก็เสียชีวิต นะครับ ผมเชื่อว่าเป็นอะไรที่แฟนมวยปล้ำ ไม่ได้นึกถึงวันนี้เลย คือรู้สึกมันไวมาก รู้สึกมันไวมาก เพราะว่า เบรเนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ยถือว่าเป็น นักมวยปล้ำที่ ขึ้นมาค่อนข้างไว มีชื่อเสียงไว แล้วก็ จริงๆเนี่ยตอนนี้อายุแค่36นะฮะ36ในมวยปล้ำไม่ได้ถือว่าเยอะนะ เอาจริงช่วงพีคของนักมวยปล้ำหลายๆคนเนี่ย มัน อาจจะ36ปลายเข้า40ด้วยซ้ำ ก็คือจะมีทั้ง ความยอดเยี่ยม เรื่องของพัฒนาการหรือรวมถึงประสบการณ์อะไรแบบนี้บางคนเป็นแชมป์โลกในช่วงเวลาเนี่ยก็สามารถอยู่ในช่วง top form ด้วยซ้ำ ก็คือปลาย39เข้าต้น40นะ เพราะฉะนั้นผมก็กล้าบอกเลยว่า เบรเนี่ยจากไปไวมากเพราะว่าแค่36เท่านั้นเอง นะครับ เอาจริงด้วยความที่ผมเองผมก็เป็นคนหนึ่งที่ โอเคแหละอาจจะไม่ได้ตามตั้งแต่ FCW นะแต่ว่าผมก็ได้ตามตั้งแต่ช่วงต้นของ NXT เนาะ ก็เป็น character ที่ดูยากมากแต่ว่ามันก็มีเสน่ห์บางอย่างให้ติดตาม นะครับ คือพอขึ้นมาค่ายหลักเนี่ย WWE เขาก็พยายามจะ blend อะไรบางอย่าง จนโอเคแหละบางจุดบางช่วงเนื้อเรื่องมันดีแล้วก็ลงตัว นะครับ คือมันก็มีบางช่วงแหละที่มันอาจจะแบบ มึนงงเพราะว่า character Bray Wyatt ช่วงแรกจะใช้ภาษาที่ค่อนข้างที่จะยาก ดูเป็นคนที่คุยยาก เข้าถึงยากอะไรแบบนี้ นะก่อนที่มันจะพัฒนาการมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงวันที่ Bray Wyatt ได้แชมป์ โลก WWE เนาะในศึก Elimination Chamber นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ ดีของเบรผมเชื่อว่าณตอนนั้นมีคนเชียร์ให้เบรถือแชมป์ โลกบ้างสักครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ แต่ WWE กับเบรก็เป็นแบบนี้นะ คืออะไร คือมักจะพลาด โอกาส ในการส่งเบรให้ถึงจุดที่ควรจะเป็น ผมอาจจะบอกว่า เป็นหนึ่งใน biggest missed opportunity ของ WWE เลยก็ได้นะก็คือคุณมีโอกาสที่จะดันคนเนี้ย ให้ไปถึงจุด ที่เป็นซูเปอร์สตาร์แต่ว่า คุณก็มักจะโยนทิ้งอยู่ตลอดซึ่งหลายๆครั้งผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่ นะครับ นะซึ่งอย่าง story ของเบรก็ค่อยๆที่จะ fade ไปเรื่อยๆเนาะ ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกลายเป็น The Fiend นะครับ เอาจริง The Fiend เนี่ยผมพูดกันตามความเป็นจริงเนี่ยก็คือผม อาจจะไม่ได้ชอบ ในองค์รวมทั้งหมดเมื่อมองในภาพใหญ่เพราะว่ายิ่งผ่านไปเนี่ย WWE ยิ่งทำให้ The Fiend กลายเป็นจอมปีศาจอะไรก็ไม่รู้นะ มันอาจจะแฟนตาซีไปสักหน่อย โดยเฉพาะในยุคปัจจุบัน แต่ The Fiend ที่ผมชอบสุดก็คือ The Fiend ในช่วงแรก ที่เป็น คนสองบุคลิกเนาะ ที่แบบ คนหนึ่งคือแบบใจดีอะไรเงี้ยแล้วก็แอบซ่อนอะไรบางอย่างภายใน ซึ่งก็คือความเป็น The Fiend อะไรแบบนี้ ซึ่งอันนั้นมันยังพออยู่ในโลกของความเป็นจริงได้ใช่ไหมแต่พอมันกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่แบบโดนเซธ รอลลิน stomp หัวไป10ทีก็ไม่แพ้อะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่ามันโอเวอร์ไป นะครับ ประมาณนั้น ซึ่งผมว่า มันก็มีทั้งดีและไม่ดีเนาะซึ่งผมคิดว่าบางครั้งบางทีเนี่ย ไอความโอเวอร์ที่ E ใส่มาให้เนี่ย มันก็เพื่อที่จะขายของเล่นนะ ประมาณนั้นซึ่งโอเคแหละมันก็ได้ยอดขายที่ดี นะครับ ก่อนที่จะมีการกลับมาในอีกครั้งหนึ่ง ของ Bray Wyatt เนาะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมว่า promo ในตอนนั้นเนี่ย ในตอนกลับมาที่เขาพูดในแบบที่เป็นตัวเขาเองผมรู้สึกว่ามันชัดเจนมากเพราะเบรย์พบเจอกับเรื่องราวที่แย่ๆมาตลอดช่วง ปีก่อนหน้าที่เขาจะกลับมาขึ้นปล้ำ นะครับ ซึ่ง ก็เจอมาเยอะมากๆเนาะทั้งปัญหาสุขภาพแล้วก็ปัญหา เพื่อนของเขาเสียชีวิต หนึ่งในนั้นก็คือลุคฮาร์เปอร์เนาะ หรือว่าโบรดี้ลีที่อยู่กับ AEW มันส่งผลต่อสภาพจิตใจเขามากนะ และเขาก็ไม่เชื่อมั่นด้วยซ้ำว่าจะมีคน รักเขามากมายขนาดนี้เขาเสียความมั่นใจไปเลยเขาเสียทุกอย่างไปเลย กับปัญหาที่เขาเจอในช่วงปีก่อนหน้าที่เขาจะ comeback กลับ นะครับ ซึ่งผมว่า promo นั้นน่ะดีมาก เพราะมันพูดถึงเรื่องราวชีวิตและความเป็นจริงของเขาที่เจอในชีวิต นะครับ ซึ่ง ก็ น่าเสียดายที่สุดท้ายเนี่ยเบร ไม่ได้กลับขึ้นมาปล้ำบนสังเวียนของ WWE อีกแล้วหรือว่าไม่แม้แต่ที่จะขึ้นมา พูด ให้เราฟังอีกครั้งหนึ่งแล้ว เพราะว่าในวันนี้ Bray Wyatt ก็ เสียชีวิตไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ก็น่าเสียดายน่าเสียดาย กับความสามารถที่เขามีเนาะแล้วก็ด้วยวัยผมว่ามีอะไรหลายอย่างให้ได้ ดูกันอีกยาวๆแต่เขาต้องมา เสียชีวิตก่อนวัยอันควร นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ แฟนมวยปล้ำ เศร้าโศกเสียใจเนาะวันก่อน ตามที่เราช่วงต้นคลิปคือเทอร์รี่ฟังระดับตำนานตลอดกาล <laughs> ส่วนวันนี้คือคนที่เพิ่งเห็นกันอยู่ไม่นานอย่าง bray wyatt ที่ก็คงไม่มีใครคาดคิดนะครับ นะก็ ผมก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะก็คงจะ หาเรื่องราวของทั้งคู่ลงเพจ และคงหยิบมาพูดคุยกัน ในช่วงวันนี้ นะครับก็ ประมาณนี้ครับเรื่องราวที่เราหยิบมาฝากนะครับก็ คอมเมนต์เข้ามาได้หรือว่า คุยกันเข้ามาได้เกี่ยวกับเรื่องราวของเบรเนาะมีเรื่องราวอะไรประทับใจเกี่ยวกับเบรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ นะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมโดโม และช่องของเรื่องมวยปล้ำ wrestory ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ